เห็นไหมครับ ความดึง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  ยิ่งกว่าซิลิโคนอีก ชิ้นนี้ก็ สิบเอ็ดจุดสองสี่ พาวนะครับ ราคาณวันนี้นะครับ June สองพันยี่สิบสอง อยู่ที่พาวละ สามร้อยสี่ สามเหรียญสี่สิบเก้า ต่อ ต่อ ต่อปอนด์นึงนะ วันนี้เราลองวันแรก เราเป็นการลองครั้งแรกนะครับ ใช้เครื่อง Traeger นะครับ แล้วลองสูตรนี้สูตรแรก มันมีสองด้านนะ มีด้านไขมัน กับด้านธรรมดานะ นะครับ เดี๋ยวพวกไขมันพวกนี้นี่เป็นด้านมีดด้านด้านนี้เราจะพยายามเลาะไขมันออกให้หมดนะครับ ส่วนด้านไขมันเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้เขาหนาสุดแค่ไม่เกินหนึ่งไม่เกินครึ่งนิ้วนะครับโอเค ด้านข้างนี่เดี๋ยวเราเลาะออกหน่อยนึงส่วนทางด้านนี้ด้วยนะครับ ด้านบน ถ้าไม่ค่อยเสียดายเนื้อเขาก็จะตัดฉับไปเลยนะ แต่ผมเสียดายเนื้อไงส่วนด้านบนเนี่ย เราพยายามทริมออกหนาสุดแค่ครึ่งนิ้วนะครับ นี่มันหนาเป็นนิ้วนิ้วเลยเห็นไหม เราจะทริมออกหนาสุดแค่ครึ่งนิ้วนะครับ บางส่วนโผล่บางส่วนแฟบ ใช่นะเอาไปประมาณห้าร้อยห้าสิบหกกรัมนะครับ นี่ผมใช้นี่นะ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ รับด้านเนื้อก่อนนะครับ ที่สำคัญมันต้องมีพริกไทย นี่มันมีพริกไทยไหม มีนะครับ มี sea salt black pepper everything ครบนะ โอเค ตามสูตร ตามสูตร Texas style นะครับ บางคนเขาใช้แค่ pepper กับซอสเลยนะ พริกไทยกับเกลือเลยนะ อย่าลืมด้านข้างด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารอครึ่งชั่วโมงเรามาทาด้านต่อไป ตอนนี้มารวยก็มาเรียกแล้วนะ อยากเข้าบ้านละ อยากเข้าบ้าน โอเค เดี๋ยวจะเปิดให้เข้าบ้าน โอเคนะครับ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะ เรามาโรยอีกด้านหนึ่งด้วย เหมือนเดิมนะครับ กดๆเข้าไป แต่ครั้งนี้เราไม่ต้องรอละ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปให้เขารอในเตาได้นะ เอาโพรบปักไว้ด้วยนะครับ ดูว่าเท่าไหร่นะ จะได้เท่าไหร่ตอนนี้ข้างในค่อนข้างเย็นนะ ออกมาจากตู้เย็นนะ คือแบบยังทอได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เห็นพบลงใหญ่เลย เขาบอกว่าให้ใช้ฟอยล์นะครับสำหรับมือใหม่ ผมเตรียมไว้เลยนะครับ สองแผ่น ซ้อนกันเหลื่อมๆหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วตอนนี้ของผมมันถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้าแล้วผมจะไปเอามาแล้วนะครับ ครบหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ เราดูกันว่าหน้าตาเป็นไงนะโอ้ดูดีออกใช่ไหมนะ จังหวะนี้นะครับเราพบออกก่อน อุ้ย
ครับ ผมบอกก่อนอุ้ย
ไหลเลย พุ่งเป็นน้ำเลย จับตรงกลางอย่างนี้นะ จับมาไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็แรปนะโอเคนะครับ เดี๋ยวไปใส่ด้านมันนะครับ ด้านมันขึ้นเหมือนเดิมนะ อืมโอเคนะครับ จิ้มโพรบเข้าไปเลยนะครับ ปักเข้าไปเลย เหมือนเดิมนะครับ ปักเข้าไป อุณหภูมิเท่าเดิมนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะรอข้างในเนี่ย เราจะปรับข้างในเป็น สองร้อยสอง ฟาเรนไฮต์นะครับตอนนี้คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมใส่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ไปเมื่อกี้ประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ได้ภายในเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ โกเมื่อกี้นะครับ นี่มันก็เลยเหลือครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะ ตอนนี้ผม set goal ใหม่นะครับ goal ภายในเมื่อกี้มันถึงไปแล้วมันก็เลย reset ไปละ ทีนี้เป้าหมายผมนะครับคือ สองร้อยสองแต่มันไม่มีนะ ผมเซตไว้ที่ สองร้อย นะครับ โอเคนะ ตอนนี้เป้าหมายเป็น สองร้อย แต่พอใกล้ๆเราค่อยมาดูกัน โดยประมาณเนี่ยเขาว่า สอง ชั่วโมง ไม่รู้สิ ลองเซตไป สอง ชั่วโมงก่อนนะ อุณหภูมิเตาเท่าเดิมนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ตอนนี้เซตไว้ประมาณ สอง ชั่วโมงเรามาดูกันนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ข้างใน สองร้อยสอง หน้าตามาเป็นอย่างนี้ เราจะดึง จะพุ่งอีกหรือเปล่า พุ่งก็คงไม่เห็นนะครับ ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวทีนี้เราจะเอามา wrap นะครับ wrap แล้วรออย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราจะไม่กินทันทีนะ wrap แล้วเก็บก่อนกินอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงนะ ก่อนที่จะมาตัด สามารถ wrap แล้วเก็บไว้ก่อนกินได้นานถึง สามสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เราจะดูกันว่าน้ำมันมันออกมาเยอะแค่ไหนนะ น้ำกับน้ำมันนะครับ บนซุปเนี่ยแหละ น้อยกว่าที่คิดเยอะเลย สงสัยน้ำเท่าไหร่ก็ระเหยนะครับ ส่วนน้ำมัน ทิมออกไปแล้วนะ ก็เลยไม่เยอะ นิดเดียวเอง อืม ตอนแรกนึกว่าจะเยอะนะครับ อุตส่าห์ อุตส่าห์แบบเปลี่ยนถาดให้เลยอะ ตกลงว่าไม่เยอะนิดเดียวเอง วันหลังรู้ไม่ต้องเปลี่ยนถาดละ อันนี้นะครับคือผลลัพธ์นะครับจากการที่เราสโมกก่อนประมาณ หก ชั่วโมงนะ ได้อุณหภูมิภายใน หนึ่งร้อยหกสิบห้า หลังจากนั้นเราก็แรปด้วยฟอยล์นะครับ แล้วก็ใส่ในเตาที่อุณหภูมิเดิมนะครับ คือ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ฟาเรนไฮต์ จนกระทั่งอุณหภูมิภายในได้ สองร้อยสอง ฟาเรนไฮต์ แล้วหลังจากก็คือโดยประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ รวมแล้ว แปด ชั่วโมงละ หลังจากนั้นเราก็ wrap wrap the whole thing นะครับ with plastic wrap หนึ่งชั่วโมง นี่มันยังร้อนๆอยู่เลยนะ นี่ wrap มาแล้วทิ้งไว้แล้ว หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อ่า คือ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย minimum นะ อย่างน้อยนะ แต่ว่าเราสามารถ wrap และทิ้งไว้ก่อนที่เราจะกินเนี่ย ได้ถึง สามสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ก็พอดีดึกแล้วไม่อยากกินดึกมากนะ ก็จะกินละ พูดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะ ที่เหมือนมีดตัดขนมปังนะครับ เพราะมันจะนุ่ม ดึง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  นี้เป็นสูตรพิเศษนะครับ มาจากอีกคนนึงนะ เขาบอกว่าให้แรปเนี่ย คือบางไม่มีสูตร บางหลายๆคนไม่ได้มีสูตรแรปนะครับ ก็คือแค่ทิ้งไว้เฉยๆนะ หนึ่งชั่วโมงก่อนกิน เนื้อของเราจะจุยซี่มากๆ โอเค ว้าว ว้าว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  ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว amazing โอเคนะครับ ได้จุยส์มาประมาณเท่านี้ เยอะมากนะ เกือบสามควอตเลย จุยส์มีทั้งเป็นนะครับ เป็นซุปอย่างดีแล้วก็มีไขมันเอาไว้ทำ พวก sweet potato fry ได้นะ ตอนนี้นะครับ มีเป็นสองส่วนนะ วิธีตัดผมก็เรียนรู้จากเขามา ส่วนนี้คือส่วนที่ lean นะครับ ส่วนนี้คือส่วนที่เป็น fat เยอะนะครับ เขาบอกว่าให้ตัดเนี่ย ไม่ใช่ตัดจุ๊บๆๆนะ แบ่งหนึ่งในสามนะครับ ส่วนนี้นะครับหนึ่งในสาม เพราะว่าส่วนนี้เนี่ย เนื้อมันจะ วางคนละแบบกันนะกับอีกส่วนหนึ่ง เห็นไหม ความนุ่ม ความดึงดึงดึง นะ เนี่ย นะครับ ความดึงดึง อย่าเชกเช่นซิลิโคนเลยฮะ อยากจะตัดหนึ่งในสาม ส่วนนี้เป็นส่วน fat นะครับ ใครที่ชอบ fat fat กินส่วนนี้นะจ๊ะ ส่วนหนึ่งในสาม ใครที่ชอบ lean lean กินส่วนนี้ มีดนะครับ เนื่องจากมันนุ่มนะครับ ดึงดึงตึงดึงเนี่ย ใช้มีดตัดขนมปังนะจ๊ะ เราไม่ได้บอกมาหรอก ผมคิดเอาเองนะ โอเคนะครับ ตัดหนึ่งในสาม แล้ว ถ้าเกิด บีบน้ำเนี่ย โอเคนะครับ นี่เป็นส่วน fat นะครับ หนึ่งในสาม ส่วนด้านที่เป็น fat วิธีก็คือ ดูในน้ำไหล คือนะครับ เราไม่ได้ตัดตามนี้แล้วนะ เราต้องเปลี่ยนมาตัดตามนี้ โอเคนะครับ เพราะเราเราดูเราเห็นใช่ไหม เราเห็นเนื้อมันไปวิ่งไปตามนั้นนะครับ เวลากินเนื้อค่อยตัด ตัดขวางเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะตัดตามนี้นะครับ อ่า นะ เข้าใจตรงกันนะ เดี๋ยวผมให้ดูก็ได้ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะตัดตามนี้นะครับ ตัดขวางนะ แล้วแต่ความชอบนะครับ ตัดหนาเท่าไหร่ ผมว่าหนาสักประมาณเซนกำลังดีเนาะ